คลิปนี้เราก็มาคุยกันสำหรับคนที่เกิดปีขาลนะครับนะในเรื่องของอาชีพที่ทำแล้วรุ่งนะครับอ้าวแหมมันก็มีอาชีพอยู่มากมายนะเราก็มาคุยกันว่าอะไรที่ว่ามันเหมาะกับคนปีขาลนะครับนะ สำหรับอาชีพที่เหมาะสมกับคนที่เกิดปีขาลเนี่ยเขาเรียกว่าคนที่เกิดปีขาลเนี่ยมันเกิดมาพร้อมกับความที่เป็นผู้นำนะครับนะอะไรล่ะที่ว่ามันจะเหมาะกับการเป็นผู้นำก็ต้องบอกว่าเป็นหัวหน้างานนะครับนะในทุกหน่วยงานนะครับนะเราเราก็ดูว่าเอ๊ะ หน่วยงานไหนที่ว่าไอ้นี่เราเสียบเลยในเรื่องของหัวหน้านะจัดไปเราก็ไต่เต้าไปนะเขาบอกว่าคนที่เกิดปีขาลเนี่ยนะเด่นในเรื่องของการเมืองนะเออในเรื่องของทหารตำรวจนะครับนะใครสำหรับคนที่กำลังที่จะสอบข้าราชการสอบตำรวจเนี่ยนะหรือว่าสอบทหารเองนะครับก็ จัดได้ว่าเหมาะนะครับเหมาะสมอย่างยิ่งนะเพราะว่าคนที่เกิดปีขาลเนี่ยนะเกิดมาพร้อมกับภาวะที่เป็นผู้นำนะครับด้วยจิตด้วยใจเองนะในเรื่องของการกล้าหาญนะกับกล้าเสียสละหรือแม้แต่ในเรื่องของการกล้าได้กล้าเสียกับสิ่งที่ตนเองรับผิดชอบนะคนที่เกิดปีนี้เนี่ยนะจัดได้ว่าเป็นคนที่มีไฟในเรื่องของการทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะเป็นคนที่มีบุคลิกน่าเกรงขามนะครับเหมาะสมกับอาชีพข้างต้นก็คือหัวหน้าผู้นำนะครับหรือแม้แต่จะเป็นเจ้าของกิจการเองนี่ก็จัดได้ว่าไม่ขี้เหร่นะครับเออนะก็บางคนถ้าไม่ชอบสายข้าราชการก็ไปเป็นเจ้าของกิจการเองเลยลุยเองเลยอย่างนี้โอเคอย่างนี้เขาเรียกว่าเหมาะสมนะครับก็ มีความเป็นผู้นำก็นำสิ่งที่ เป็นจุดเด่นของเราเนี่ยออกมาใช้นะครับแล้วชีวิตของคุณก็จะรุ่งนะ ด้วยอาชีพการงานว่ากันอย่างนั้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับผม